สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ มีลุ้นครับ มีลุ้นวันนี้เปิดบ่อใหม่ครับ โครงการครับสระโครงการครับ กรมพัฒนาที่ดิน อยู่ติด อ่า ป่ายางนะครับ ติดต้นยาง พื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ผม ผมคาดว่าดินข้างล่างจะเป็นดินสมอนะ มันเป็นทรายกะทินะ เดี๋ยวพามาลุ้นกัน ว่าข้างล่างจะเป็นยังไง ถ้าเป็น ทรายกะทินี่จบเลยนะครับ เช่นเคยครับ อยู่กับผมครับ ปั๊กกี้ excavator ครับ หนุ่มน้อย เมืองร้อยเกินนะครับ เมืองเกินร้อยก็ได้ ผมเป็นดินทรายนะพี่น้องนะ ทราย ดินมันฉ่ำจังเลย ผมจะเปิดไส้ก่อนนะครับ เปิดไส้ตรงกลางแล้ว โยนดินไปเข้ามุมก่อนทั้งสี่ด้านเลย เละนะพี่น้อง โอ้ยผมว่าใช่แน่ๆเลย ทรายกะทิแน่เลยข้างล่างเนี่ย เป็นทรายทั้งหมดเลยนะ โอ้โห ดู นิ่มเชียว ต้องล้วงดูก่อนนะครับ ว่าจะขุดได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้อง ยกเลิกครับ หรือเปลี่ยนสถานที่ขุด ของเจ้านี้นะครับ ถ้าเขาไม่มีสถานที่อื่นก็ ต้องสละสิทธิ์ ดินทรายนะครับท่านผู้ชม ทรายมีน้ำด้วยนะ หัวเป็นดินสมอง พอเป็นดินสมองแล้วปัญหาหลักคือ ดินมันสไลด์ครับ เราขุดลึกสามเมตร อ่า ตรงเราเหลือพื้นที่ขุดสำหรับรถยืนเนี่ย กลัวรถจะยืนขุดไม่ได้ กลัวมันสไลด์เนี่ย อันตรายมากเลยนะครับ ดินแบบนี้ โอ้เละครับข้างล่าง ดูดินครับ เป็นน้ำนะครับ ออกน้ำแล้ว นี่แหละสิ่งที่กลัว เละแล้วอ่ะ แล้วถ้ามันออกน้ำหรือมันเป็นดินทรายกะทิเงี้ย ขุดขึ้นมา มันก็ปั้นคันไม่ได้นะครับ มันเวลาเราตั้งคันเนี่ยเอามาทำเป็นคันเนี่ย มันไม่อยู่ดินมันหนัก มันก็จะไหล ออกข้างคือมันมันไม่ มันไม่เป็นรูปทรงอะ ออกน้ำจริงๆนะ เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหม ทรายกะทิครับ บรรลัยเกิด แต่ก็ต้องล้วงลงไปอีกให้มันถึงระดับสามเมตร ว่าข้างล่างมันยังเป็นกะทิอยู่ไหมหรือว่ามันจะ เป็นดานไหมหรือว่ามัน เป็นดินเหนียว เห็นไหมครับเนี่ยมันมันไหลเนี่ยเห็นไหม เราตั้งคันเนี่ยมันไหล มันตั้งคันไม่อยู่นะ สระจะแต่งออกมาไม่สวย เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ไหลแล้วนะ อันตรายมากเลยครับ รถสามารถสไลด์ได้ทุกเมื่อเลยนะ อันนี้คือผมออกหมุดเสร็จแล้วหมดแล้วนะ เนี่ยเห็นเห็นไหม เนี่ยตรงตรง ปลายฟันเนี่ยนี่คือหมุด แล้วก็อันนี้คือด้านยาว ยาวไปจนถึงตัวบ้านเขาเลยนะครับ แล้วก็กว้างแล้วก็ยาวมายาวมา จนมาถึง นี่ครับอีกหลักหนึ่งอีกหมุดตัวหนึ่งนะครับ ถามว่าขุดเรื่องขุดนะมันขุดได้นะครับ ขุดได้นะ แต่มันไม่สวย ถึงจะเป็น slope หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่งต่อสอง ถ้าเป็นทรายกะทิอย่างเงี้ย ยังไงก็พังครับ พังเหมือนเดิม แม้ว่าจะขุดแบบใช้ปีกหรือไม่ใช้ปีก ยังไงก็พังครับ เห็น เห็นไหมสังเกตไหมครับ เห็นไหมมันสไลด์อ่ะ ดิน ดินมันพังลงมานะ โอ้ผมว่าไม่น่าจะได้อะ เดี๋ยวผมพาเดินดูใกล้ๆ เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้มันเป็นโพรงแล้วเนี่ย เห็นไหมมันสไลด์ลงมานะ เนี่ย มันเป็นโพรงแล้วเนี่ย จะเห็นไหม ทรายกะทิเลยนะนะครับ เห็นไหมมันไหลเห็นไหม ไม่ได้นะครับ บ่อนี้ต้องยกเลิกนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่าง ว่าดูใกล้ๆว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ โหเละนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกไกลๆก่อนเพราะว่าฝั่งนี้มัน มันเซาะมันสไลด์ลงไปหมดเลย นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดีๆเห็นไหมมันค่อยๆสไลด์ลงอ่ะ เห็นไหม มันก็นะเห็นไหมมันสไลด์ลงไปแล้วนะ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เห็นไหม มันสไลด์ลงไปแล้วนะ เนี่ยแล้วถ้าเราขุดไปอย่างเงี้ย เราขุดไป ถ้าเราขุดคือถ้าเราเปิดไปเนี่ยเราก็ต้องเปิดดินตรงนี้ไปให้ถึง ถึงจน อ่าใกล้เคียงกับรถยืนที่สุดคือให้มันสุดมือแมคโคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้น ดินตรงแมคโครยืนน่ะแรงกดของแมคโครขนาดยี่สิบสองตันเนี่ย มันจะกดลงมา รถก็จะสไลด์ลง อันตรายครับ สรุปคือไม่ได้ครับ ต้องยกเลิกครับ ต้องหาพื้นที่ใหม่ จริงๆพื้นที่เขากว้างนะครับ ถ้าจะได้ได้ตรงนู้นตรงไอ้หญ้าสี ส้มๆนะตรงที่มันตายนะ ตรงนั้นผมดูเหมือนจะดินจะแข็ง แต่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ย จนขึ้นไป เขาบอกตอนแรกว่าจะขุดข้างบนแต่ ข้างบนเขาบอกยิ่งกว่านี้ครับ เอาจอบมาขุดนี่ก็น้ำออกแล้ว นี่นะครับทรายกะทิ ทรายกะทิจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกสีเทาๆ เหมือนเหมือนดินโคลนหรือเหมือนยังไง มันเหมือนกะทิครับเขาเลยเรียกทรายกะทิ หรือหรือดินสมองนะครับนี่ มันเป็นน้ำนะ ไหลนะครับ จบเลย ต้องย้ายอีกแล้วครับ เจ้า Volvo ของผม อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี นะครับ Volvo ไอ้หนุ่มสวีเดน โหยุบนะครับ ดูขนาดผมย่ำยุบนะ ขนาดคนเดินยังยุบ รถผมก็เริ่มยุบแล้ว เห็นไหมครับ น้ำออกแล้วรถผมเดี๋ยวผมต้องเอารถออกก่อน ไม่ได้ไม่ได้ดินสไลด์แล้ว นี่นี่ขนาดเหลือพื้นที่ตั้งไกลนะครับ ห่าง ห่างก็เยอะนะครับประมาณสองเมตร ตอนนี้รถผมสไลด์แล้ว ผมต้องเอารถออก นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะมันสไลด์ลงอ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องไปแหละ ต้องขออนุญาตก่อนแหละ อันตราย อันตรายมากเลยครับ ตอนนี้รถผมสไลด์แล้ว ตรงที่รถผมยืนสไลด์ลงแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกลับมา ชมกันใหม่เดี๋ยวผม โทรคุยกับเจ้าของที่ก่อนกับหมอดินก่อน ว่าเราจะไปลงตรงไหนได้บ้าง ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับใช่กด ไลค์ครับ ใช่กดแชร์ และฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ